สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็สำหรับในงวดที่แล้วนะครับสำหรับในหวยในวันจันทร์นะฮะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในหวยวันจันทร์นี้ก็เข้าไปนะครับในที่ในนะครับ20นะ มา2002นะครับเป็นในที่ในตัวกลับนะครับก็มาดูในหวยในวันพุธ ซึ่งก็วันพุธที่แล้วก็เข้านะครับเนาะพุธที่แล้วก็เข้านะครับในหวยของวันจันทร์นะครับ ในสูตรนี้นะครับ นี่สูตรนี้ก็เข้าบ่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวไงก็รอวันจันทร์แล้วกันนะครับมาดูในสูตรนะครับในเมื่อกี้สูตรวันจันทร์300เนาะ มาดูในสูตรในหวยวันพุธแล้วกันนะครับนี่เข้า22นะครับ เป็นสูตร จับคู่นะฮะสูตรวันพุธ304นะครั้งก่อนก็เข้า32นะครับ นี่ แล้วก็ถัดมาก็มา22นะครับ ซึ่งในพุธที่แล้วนะครับก็ออกในที่เลขเบิ้ลนะครับเนาะ นะมาดูในทั้ง3สูตรเลยนะฮะก็จะเป็นในสูตรวันพุธ145นะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรเลขวิ่งนะครับ เนี่ย2ตัวมา1ตัวนะครับซึ่งในวันพุธที่แล้วนะครับก็คือในพุธที่2ใช้ได้เฉพาะในวันพุธนะฮะสูตรนี้ ออกไปใน10 22นะครับแล้วก็06นะมันเว้นมาเบิ้ลเนาะ <laughs> ก็เนี่ยมาวิ่ง6นะฮะครั้งก่อนมาวิ่ง3นะครับในที่ในสูตรนี้ ล่าสุดนะครับสำหรับในวันพุธ ถัดมานะครับวันพุธที่นะครับที่9นะฮะเนาะ นี่จะได้เลขไหนนะครับเนาะ ก็เนี่ยมันมาฝั่งนี้ทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> นะหรือจะตัดเลขวิ่งตัวเดียว นะครับซึ่งสูตรนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือจะนำในที่ในหลัก 1,110นะ งวดก่อน3บวกกับ2ได้5 5บวกกับ2เป็น7ลดแต้มล่าสุด2บวก2เป็น4 4บวกกับ0เป็น4นะครับ ลดแต้มไปก็จะเป็น3เนี่ย ก็แสดงว่านะครับมันต้องมีในที่ใน4กับ3ในวันพุธที่9นะฮะ ลองดูแล้วกันนะว่าจะมาไหมนะครับเนาะอ่ะ ส่วนในอีกพุธหนึ่งนะครับในสูตรพุธนี้ก็เป็นพุธเลขวิ่งเหมือนกัน หวยลาวนะครับ698ย้อนหลังไปนี่หวยลาวนี่ วันพุธเนี่ยต้องมี6มี9มี8นะครับ ซึ่งในพุธที่แล้วนี่ก็ มีมาจริงๆด้วยนะครับสำหรับในพุธที่แล้ว ออกไปนี่นะครับก็จะเป็นที่ใน1วันพุธ10 22นะครับแล้วก็06นี่ก็มา6นะครับ เนาะ นะฮะ มา8ครั้งก่อนมา8 มา6 6 9 8เนาะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบสถิตินะครับซึ่งในงวดที่แล้วผมก็ เน้นนะ ก็เน้นให้อยู่นะ วันที่2แล้วก็วันที่9 102206นะครับ พุธที่แล้วเน้น6เนาะ ล่าสุดนะครับก็ต้องติด6 9 8นะครับซึ่งถ้าย้อนไปนะครับ มันมา8 2พุธติดแล้วก็มันก็ต้องมา6นะครับเพราะว่าสถิติก่อนหน้าเนี่ย มันมา8ถัดมามันก็ไม่9ก็6นะครับในงวดที่แล้วผมเน้น9กับ6นี่มา8ก็มา6ล่าสุดน่าจะมา6อีกเนาะ ไม่6ก็9นี่มา8 8มา6แล้วก็มา9มา8 8มา9มา6มา8 8มา6แล้วก็มา6มา9ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย หวยลาว นะครับเน้น6แล้วก็9 6กับ9นะครับมั่นใจว่ามีมาแน่นอน2ตัวเลขนี้หรือจะมาจับกันกับในเลขวิ่งตรงนี้ เดี๋ยวมาจับให้นะครับ หรือมารอดูในสูตรตรงนี้นะฮะ สูตรนี้ในงวดที่แล้วนะ ก็เข้า มาติดๆเลยนะในที่2พุธนะฮะ ผลออกก็เป็นที่10 22แล้วก็ในที่ใน06นะฮะ ส่วนในสูตรนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะฮะหาในวันที่ 9/7นะครับ หาในตัวเด่นในชุดแรกนะฮะเราก็จะนำในที่ในหลัก หมื่นนะครับ หลักหมื่นบวกด้วยเลขคงที่7 0บวกกับ7ได้7ก็จะ งวดก่อนเป็น2 3 4 2 7เป็น1 2เนาะมันก็ต้องเพิ่มแต้มลดแต้มล่าสุดก็เพิ่มไปเป็น8ลดแต้มมาเป็น6อีกชุดหนึ่งก็นำในหลัก10นะฮะบวกด้วย9นี่เป็น9เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ สูตรนี้นะฮะ ก็จะเข้าอีกไหมนะครับเป็น3พุธติดติดหรือเปล่า นะครับงวดก่อนก็เป็นเลขเบิ้ลนะ2 2มาสังเกตว่ามาล่างนะครับ2พุธติดๆเลยนะในสูตรนี้นะครับ ล่าสุดนะจับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่6นี่วันจันทร์เนาะ ลงมาวันพุธ6 8 6 9 6 0 7 8 7 9 7 0 8 8 8 9แล้วก็80นะครับ จะเน้น6กับ9เนาะก็ได้เนาะเมื่อกี้สูตรที่ผมเน้นให้6กับ9นะครับ หรือจะเป็นใน2สูตรนี้6กับ9มาจับกันกับในเลขวิ่งตรงนี้4กับ3 นี่เป็นในชุดนี้นะครับ 6 4 6 3 9 4 9 3นะครับเนี่ย จะเป็นสูตรนี้หรือสูตร2สูตรนี้นะฮะที่จะมานะครับผมว่า มีโอกาสนะครับเนาะโดยเฉพาะในสูตรนี้นะก็ขอให้ เข้าเป็นนะครับ3พุธติดๆแล้วกันนะครับสำหรับในวันที่9กรกฎาคมนะครับ ใครชอบก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันแต่ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะสูตรหวยนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะเข้าบ้างนะครับหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันหรือใครอยากได้ในสูตรไหนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้คนจะถูกนะฮะซื้อตัวไหนก็ถูกเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวนะครับถ้าไปดูในสถิตินี่ฮะในวันพุธนะครับ ย้อนหลังไปนะฮะ สถิติในวันพุธย้อนหลังไป ถ้าพุธก่อนมาเบิ้ล พุธก่อนมาเลขเบิ้ล ก่อนหน้านี้วันพุธนี่มันก็ไม่เบิ้ลเนาะ นะครับมันก็ไม่เบิ้ลนะ เพิ่งจะมาเบิ้ลหลังๆนี่แหละนะครับเนาะเนี่ย มาเบิ้ลตั้งแต่ใน3 3 2 2แล้วนะแล้วก็มา2 2อีกเนาะ นี่3 3 3 3 2 2 2 2เนาะ เนี่ยสถิติวันพุธนะ2 2มา2 2มา2 2หรือว่ารอบนี้จะมี2อีกนะฮะเนาะ เท่าที่ดูมันมีเบิ้ลนี่มันก็ต้องมี ไม่0ก็8นะผมว่านะครับ ไม่0ก็8นะวันพุธที่จะมานะครับเท่าที่ดูจากดูในสถิติแล้วนะครับอาจจะมาไม่มาออกไม่ออกนี่ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะหรือใครอยากได้ในสูตรไหนนี่ก็คอมเมนต์นะฮะเข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะขอกันเข้ามาเนาะใครอยากได้ในสูตรไหนนะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับหวยในวันพุธแล้วกันนะครับพุธทั้ง3สูตรเลยนะครับพุธ6 9 8นะครับแล้วก็ในวันพุธ1 4 5นะครับสูตรพุธเลขวิ่งนะแล้วก็สูตรวันพุธอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นในพุธ304นะฮะก็ที่เจาะเข้านะครับ2พุธที่ติดแล้วแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ